จบก็วันนี้พามาดูต้น เสาวรสที่ทำการทดลองปลูกไว้ นี่ครับ ด้านล่างเลย ทำการปลูกไว้กับ ต้นไม้ขนาดใหญ่ ผลที่ได้คือดอกร่วง ดอกของเสาวรสจะร่วงถ้าเราไม่ได้ผสมเกสรเขา อันนี้เป็นปีแรกเลย ที่ได้ อันนี้เราจะปล่อยแบบธรรมชาติ ถ้าเราไม่ได้ผสมเกสรเขา ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ผลที่ได้ก็คือจะร่วงเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ร่วงเต็มไปหมดเลย สาเหตุที่ไม่สามารถผสมเกสรได้เพราะว่าเขาอยู่สูงมาก เราก็เลยปล่อยไปแบบตามธรรมชาติ แต่เปอร์เซ็นต์ในการติดก็มีอยู่ประมาณสัก 20-30% ได้ ดูจากอันนี้จุดนี้ใช่ไหม ติดกับถนนเลย ได้อยู่ได้อยู่ก็เดี๋ยวลองดูนี่ เสาวรสติดลูกแล้ว ได้ประมาณไม่เยอะครับ 10-20% ก็โออยู่ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะครับ พามาดูด้านนอกแล้วจะเห็นได้ว่า เสาวรสค่อนข้างที่อยู่ด้านนอกมากกว่า นี่ผลของ <coughs> ด้านในก็มีนะครับ นี่อันนี้ก็มี เห็นไหมเอ่ย ชึบ นี่ครับฟุบ นี่ผลเสาวรสเลย ชึบ เดี๋ยวมารอลุ้นทีนะครับรสชาติจะเป็นยังไง จะดีแค่ไหนเดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวจะไปขยายต่อ นี่อันนี้ ทดลองปลูกแบบธรรมชาติ อยู่ด้านในนี่ก็มี โอเค นี่ครับ ที่เราลองปลูกอยู่ริมรั้วของเรา ข้างๆริมรั้วที่บ้านจอดเจ็ตสกี อันนี้เลย เดี๋ยวจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้ารสชาติดีก็จะขยายต่อไป โอเคเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามชมทีนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าดีมันต้องผสมเกสรด้วย ช่วยเขาเนี่ยอย่างนี้ครับอันนี้อย่างนี้เราไม่ทัน ที่จะช่วยผสมเกสรละ อย่างนี้อาจจะร่วงได้ นี่ก็เหมือนกันดอกติดเยอะเหมือนกันแต่ว่า เราผสมเกสรไม่สะดวกในการผสมเกสร นะครับ ถ้าเราสามารถผสมเกสรได้ก็จะได้ผลผลิตมากกว่านี้ อันนี้เรา มันอยู่สูงครับ ข้อเสีย เดี๋ยวเราค่อยไปทำซุ้มอีกทีหนึ่ง นี่เลย เห็นไหมครับ นี่เสาวรสบ้านโป่ง เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง รอให้เขาสุกกว่านี้อีกหน่อยแล้วกัน โอเค ท่านนี้กันครับจาก Sakda Shop ครับ วัตเน่